นะ สุขสบายดี สุขีเจริญพร ญาติโยม มื้อนี้ มาอัปเดตเบิ่งสถานการณ์เบิ่งน้ำ ว่ามันบก หลายปานใดเนาะ มาอัปเดตติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อญาติโยม หลังจาก น้ำขึ้นมาหลายเนาะมันบกแล้ว อ่ะ ไปหับชมกันเด้อ มันขึ้นจนฮอดพี่เนาะ เลยนี่ประมาณสิบ เก้าเส้นเนาะประมาณเก้าเส้น ตอนนี้น้ำก็ได้บกระดับลงเนาะ ถือว่าลงไวพอสมควร เมื่อวานนี่ยังบ่ทันได้ลงเนาะเมื่อวานยังอยู่พี่อยู่ คืนเดียวลงพุ่นล่ะ เมื่อวานนี่มาเบิ่งยังอยู่ ริมนี่อยู่ คืนหนึ่งลงบักหลาย บ่มีเพื่อไผข้างโคกได้เนาะ ลงไว้ขึ้นไว้ ดีปีนี้ มันบ่เพหัวปีนี้ น้ำมันบ่เพหัว แต่ละปีน้ำมันเพหัวเนาะ น้ำขึ้นประมาณนี้แล้วก็เพหัวไปเบิด ปีนี้เหลือ นะจั่วเฮาก็สิได้ จั่วกับสังกะดีก็สิได้ล้างกันบ่นี่ทั้งกล้องนำเด้อกล้อง เออดึงออกลูกดึงออก คือบ่ทาบักไม้แน่บักไม้บักไร่ เมียนก่อนได้บ่ โอ้ยน้ำ วีรกรรม ดินเมืองเมืองตลาดบ่ หมู่บ้านยังดีดินเมืองเมืองตลาดเนาะ มื้อนี้เบิดเลยมื้อนี้น้ำลงไวโพด
ขันขึ้นมาขึ้นไปโหด
อืม
ลงมาลง ลงก็ไวขึ้นก็ไว
มาเที่ยวเลย
นี่เนี่ยแต่ว่ามันบกใบเนาะขึ้นใบลงใบ หายห่วง ลงได้ใครอยู่บ่ขึ้นอีก ก็ขอให้มันลงได้เนาะบ่ให้มันขึ้นมาอีก ทำความสะอาดกันบัดนี้ คือบ่สายยางไปพุ่น เขาทั้งหลังเด้เขาทั้งหลังพุ่นสอดเขาทั้งหลังพุ่น
เอาอันนี้
เออสอดเขาน้ำป่อง บกตรับใบ
แค่เธอสาย
ทำความสะอาด หลังจากน้ำบกน้ำลดแล้ว
มาล่างเองเจน มาล่างไม่ใช่
นะ คันมันขึ้นมันลงจังไรแล้วสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่ นะขอจบคลิปไปแต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน เจริญพร